สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปสอนวาดการ์ตูนจาก EQ Plus และ Manga Course Party สำหรับคลิปนี้เราจะมาต่อกันที่อีกหนึ่งตัวละครชายที่แสนน่ารักซุกซนจากโรงเรียนเจ้าชายโนอาห์ผู้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากประเทศอิตาลีนั่นก็คือดันเต้นั่นเองครับสำหรับขั้นตอนแรกก็เช่นเคยนะครับกับการขึ้นโครงศีรษะเป็นรูปวงกลมก่อนจากนั้นเติมโครงหน้าให้มีขนาดเล็กกว่าวงกลมโดยที่ส่วนปลายคางนั้นเราจะแอบวาดให้ดูเรียวแหลมเล็กน้อยระวังอย่าให้คางดูยาวเกินไปนักด้วยนะครับกำหนดตำแหน่งดวงตาให้อยู่กึ่งกลางของใบหน้าจากนั้นค่อยร่างขอบตาบนลงไปให้มีลักษณะเป็นรูปครึ่งวงรีที่คว่ำลงแบบนี้เน้นเส้นให้เข้มขึ้นและวาดขอบตาบนอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันเสร็จแล้ววาดขอบตาล่างเป็นขีดสั้นๆลงไปเล็กน้อยจากนั้นค่อยวาดดวงตาของดันเต้ให้เป็นรูปวงรีให้เท่ากันทั้งสองข้างแล้วค่อยเติมประกายตาลงไปเป็นรูปวงรีเล็กๆด้านในดวงตาเติมดวงตาชั้นในให้เป็นรูปวงรีและเติมตาชั้นในสุดเป็นวงรีเล็กๆอีกทีหนึ่งเพื่อให้ได้ลักษณะดวงตาที่เป็นเอกลักษณ์ของดันเต้ครับเสร็จแล้วค่อยมาเน้นเส้นลูกตาให้ชัดเจนขึ้นแล้วก็เติมคิ้วลงไปให้ปลายหางคิ้วชี้เชิดขึ้นทั้งสองข้างเติมจมูกลงไปเล็กน้อยให้อยู่ใต้แนวเส้นขอบตาล่างและเติมปากให้ดูยิ้มอ้าเป็นรูปครึ่งวงรีแบบนี้ครับส่วนต่อไปก่อนที่จะวาดทรงผมเราจะมาวาดเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สำคัญให้กับดันเต้ซะก่อนนั่นก็คือแว่นพิเศษที่คาดอยู่บนหัวของดันเต้นั่นเองครับเริ่มจากร่างภาพบริเวณกึ่งกลางศีรษะด้านบนให้เป็นรูปครึ่งวงกลมที่มีรูปร่างเหมือนกับพระจันทร์เสี้ยวที่คว่ำลงแบบนี้จากนั้นร่างเส้นความหนาของแว่นตาลงไปด้านล่างและร่างตำแหน่งกระบอกแว่นตาลงไปเป็นรูปวงรีก่อนค่อยเติมวงรีซ้อนลงไปอีกข้างละ2ชั้นจากนั้นเราจะมาวาดเส้นบริเวณวงรีนี้ให้ดูเป็นกระบอกแว่นตาซ้อนกันขึ้นไปทีละชั้นโดยเติมเส้นบริเวณขอบวงรีชั้นล่างขึ้นไปต่อกับวงรีอีกวงที่เราร่างภาพทิ้งเอาไว้เมื่อถึงปลายสุดแล้วเราจะเติมเป็นวงรีเล็กๆลงไปข้างในอีกชั้นเพื่อให้ดูเป็นเลนส์ของแว่นตาตรงส่วนนี้ค่อยๆวาดกันนะครับใจเย็นๆเพื่อให้ได้แว่นคาดหัวของดันเต้ที่สวยงามที่สุดเสร็จแล้วเราก็จะมาเน้นเส้นร่างทั้งหมดของที่คาดหัวให้เข้มชัดเจนขึ้นก็จะได้แว่นคาดหัวเท่ๆของดันเต้นั่นเองครับหลังจากนั้นเราก็จะมาต่อกันที่การวาดผมเริ่มจากการร่างผมด้านหน้าต่อจากที่คาดหัวลงมาปิดหน้าผากเอาไว้ให้ตรงปลายก้อนแอบเรียวแหลมนิดนึงแล้วต่อจากก้อนผมตรงกลางก็ร่างเป็นช่อแหลมๆโค้งๆให้ผมดูกระดกขึ้นทั้งสองข้างเล็กน้อยร่างผมช่อต่อมาให้ปลายผมแหลมๆโค้งทับช่วงแก้มและต่อด้วยการร่างเป็นก้อนใหญ่ๆด้านข้างศีรษะทั้งสองข้างให้ปลายผมดูแหลมและกระดกขึ้นเล็กน้อยเช่นกันร่างผมด้านบนให้โค้งเรียบและลงมาเติมหูสักเล็กน้อยก่อนเพื่อที่จะได้เติมช่อผมแหลมๆที่อยู่หลังใบหูลงไปจากนั้นเราจะกลับมาเน้นเส้นร่างของทรงผมทั้งหมดให้ชัดเจนขึ้นซึ่งเราจะเติมปลายช่อผมเล็กๆลงไปตามก้อนผมส่วนต่างๆด้วยเพื่อให้ดูมีรายละเอียดมากขึ้นโดยที่ในส่วนของก้อนผมอันใหญ่ด้านข้างศีรษะจะมีช่อผมช่วงล่างๆที่เราจะเติมให้ดูเป็นช่อที่โค้งลงมาบ้างส่วนผมเรียบๆด้านบนสุดเราจะเพิ่มเป็นผมชี้ๆขึ้นมาอีก3หน่อให้โค้งแยกไปทางซ้ายและก็ทางขวาแบบนี้ครับเน้นเส้นใบหู และเติมช่อผมหลังใบหูให้เสร็จก่อนที่เราจะมาเน้นเส้น หรือว่าเก็บรายละเอียดตามจุดต่างๆให้เรียบร้อย และก็เติมคอเสื้อกับปกเสื้อลงไปก็เป็นอันเสร็จ สุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ ลบเส้นล่างตามส่วนต่างๆให้สะอาด และตกแต่งเส้นตามจุดต่างๆอีกรอบหนึ่ง เพื่อเป็นการตรวจทานงานในรอบสุดท้าย เราก็จะได้ดันเต้ หนุ่มซ่าล่า UFO ประจำแก๊งเจ้าชายโนอาของพวกเรานี่เองครับสำหรับดันเต้จะเห็นว่าจะมีส่วนที่ยากเพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือเครื่องประดับตกแต่งที่เป็นแว่นคาดหัวที่ช่วยเพิ่มเอกลักษณ์ให้กับตัวละครได้มากขึ้นด้วย นั่นก็หมายความว่านอกจากจะวาดตัวละครให้เป็นแล้ว การฝึกวาดวัตถุสิ่งของเล็กๆน้อยๆก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราไม่ควรมองข้ามกันด้วยนะครับ และสำหรับคลิปหน้าเราจะมาต่อกันที่การสอนวาดตัวละครตัวไหน ก็อย่าลืมติดตามชมกันให้ดีด้วยนะครับ